สาธุนิมนต์พระ หน้าปก ปราบมารนะคะก็เอามาไว้ รวมกันเลยนะคะเป็น เป็นหอพระเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะนิมนต์มา ประทับ อยู่บนแท่นนี้นะคะ
บอกว่าตู้จะตู้
ยกยก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงนะ
ไหนบ่ปานใดเว้ย
แล้วก็ใช้งานเหตุการณ์นี่แหละหายใจถิ่มไปมือมือเลย
แย่
แล้วออกกำลัง
หนาเว้าเด้อ
แล้วบ่าวนุ
กำลังได้ด้วย
นี่ฝั่ง ฝั่งขวาจักรพรรดิใช่ไหมนุ
ครับผมพระมหาจักรพรรดิ
อืม
อ๋อพระมหาจักรพรรดิ
ปางหยังล่ะปะ
ปางประธานพรองค์ใหญ่นะ ปราบมารองค์
องขาว
สีขาว
เดี๋ยว
อะไร
เป็นยังจำปาดามอบ้านแล้วไม่สั่ง
นี่ไง ย่า
เลี้ยงอยู่
เร่งกำลังเร่ง
หลีกทางให้เพื่อนเล่ง
เล็ง
ว่า
แม่
อยู่ว่าตั้ง
ไม่กำลังเล็งว่าจะ
ถ่ายไปที่ไหน
อืม
เอาหันมันมันนี่ครับ
พันห้าบอก
คุมงาน
ไป
ถ่ายเอาแน่นอนอยู่นะก็ได้
โอ้ดูลุง
จอยคอย
ทุกที่ครับต้องมีเธอ
เอ้าลุง
ทุกที่ทุกเวลาต้องมีเธอครับ
ลุง ลุงเมื่อกี้ต่อไปพูดแล้ว
นี่ปากแปร
เราไปไหนเขาก็ไปด้วย
แปะ
อันนี้
ไปไหนไป
แปะ
ซูก้าไปแล้ว
ด้วย
แปะ
ซูก้าไปแล้ว
ลุกขึ้น
ขนาดเข้าบ้านจำปาดงก็ยังวิ่งตามเราเลย
ลุกขึ้น มาชมดอกไม้นะคะทีนี้ก็ โอ้โห ผักคะน้ายอดใหญ่แล้วนะคะยอดงามงาม ปาดดอกไม้อันนี้สีแดง ทำไมมันงามแท้สีแดงสีแดงนี่ ดอกไม้งาม ผักคะน้ายอดใหญ่แล้ว วันนี้ FC มาเยอะนะคะ
ลุงมาได้ไปมันมา มาต้อง
โอ้โห ดอกไม้สวยมาก โอ้โห เริ่มเป็นดอกแล้วนี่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  แต่ว่ามดทำไมมันลงเต็มแล้วเนี่ย นี่ดอกของมันนี่ ออกดอกแล้วโอ้โหออกดอกไวมากเลย มดขึ้นเต็มแล้วนี่ กำลังจะออกดอกเดี๋ยวจะต้องเอา ผงซักผ้ามาใส่เนาะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา
เดี๋ยวถามก็ถามว่า ได้
แฟมิลี่นะคะตอนนี้ก็ นางรำก็รำเสร็จแล้วนะคะรำถวายองค์ปู่ ปาริจิตนาคราชนะคะ
มาตะลื่น พี่น้องมาตะลื่น โอ้
เดี๋ยว
งานบุญเนี่ยห้าพรรษาเป็นนี้พี่น้องกับบ้าน
เดี๋ยวเอามือ
มาหลายคนพี่
มาแล้ว FC มาแล้วนะคะ
เออ FC ก็มาดู
FC มาเยอะเลยนะคะ
รอบปีนึงปะ เดี๋ยวไปขอไปขอถ่ายรูปคุณลุงเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ตรงนั้นก็ได้ปะมามามา มาลุงเดี๋ยว
FC
มาลงโอโปเลยเลยมานั่น
อ๋อมาลงโอโปบอกคะ
จ้า
วัดวัดวัดใดคะ
ฮะ
วัดใดมาลงโอโปวัดใด
มานอน
วัดวานอนเนาะ เอามือข่อยกับไปวัดวานอนในมือเช้านี่นะ
วัดทางวิเวก คือบ่เอาดาก
อ๋อวัดธรรมวิเวกมือข่อยไปวัดอันนั้น
ดาก ลงเนี่ยเอาดากดิแตวลงเอาดากลงบ่ได้
เพิ่นแต่งตัวไม่เรียบร้อยเพิ่นก็ไม่
ค่ะเดินทางปลอดภัยจ้า
นั่น
อ้าว
เห็นแล้ว เก้าหกหกนะ มันหนังเลย
โอ้โห
โอ้ยอันนั้นเขาเฮกาขนมขนมเขา
โอ้โห สองตัวเลยนะเนี่ย FC อุ้ย
มันอยู่หันแต่กาวันนั้น
มันอยู่นี่นะคะ FC
หกหกนะคะงวดต่อไป
นี่ไง นี่นี่
มาไป
หกหกนะคะ ถ้าหันแบบนี้ก็หกหกนะคะ
เบิ่งมันน้อย
อ้าวแบบนี้ก็เก้าเก้านะคะ
เก้าเก้า
FC โอ้โห
เอาหัวขึ้นกาหก
ดูดีๆมีโชคค่ะ
หกหกเก้าเก้า
จ้า
สองเก้า
จ้า โอ้โหนางรำขึ้นรถแล้วสิมดบ่นอนี่ ฮะ
มดอยู่เขามาสองพัน
มดอยู่บ่โอ
ซาเล้ง
้ เอาอัดอัดอัดกันไป
ใกล้อยู่แล้ว
จ้าโอ้มีสองคันนะคะ
สวัสดีนะคะแม่ดากลับก่อนนะคะ
จ้าสวัสดีจ้าเดินทางปลอดภัยอุ้ยตะกร้าคืองามแท้
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
โอ้
ตะกร้าไปวัดโดยเฉพาะนะคะ
จริง ตะกร้าสวยตะกร้าสวย
เอาเขามีที่ยัง
มีรถส่วนตัว
อ๋อมีรถส่วนตัว
รถส่วนตัวกำลังจะมา
อ๋อ
เสียไปนา
จ้าดำหน้าแล้วเราบอกเขางามบ่
งามอยู่แล้วแล้วรับมาทาน
โอ้ยปีนี้เขามั่นงามเนาะโอ้ยดีใจนำ
สามมื้อแล้วไม่ได้ไปนะ เดี๋ยวไปชอบมาทางนี้มันเคอหน้าก็ยังไปหน้า
ฮะ ค่ะ เฮ็ดมีอ้อบ่
เออ
เฮ็ดโปะเฮ็ด
อ้อกับมันมีหลาย
อ้าวเม่นบ่
ได้เท่าละสองสามดอกไปหาน้องเท่าแก่
ได้หน่อยกระดอนเนาะไม่พอหอดแกงเนาะ
อะไร เอามา
โอ้
เขาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แบบนั้น
ยังค่ะ โอ้โหรถส่วนตัวนะคะ นางรำกลับกันหมดแล้ว โอ้โหดอกไม้มันโตไวมากเลยนะคะ FC กำลังจะออกดอกแล้วนี่ กำลังจะติดดอกแล้วนั่นนี่ ที่ปลูกวันนั้นก็ไม่เหี่ยวเลยนะฝนตกทุกวันเนาะ ที่แยกออกมาปลูกวันนั้นน่ะ ที่แยกออกมาปลูกวันนั้นน่ะสวยมากเลยนะคะ กำลังจะแกงเห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะที่เก็บได้นะคะแล้วก็มีเห็ดปวกนะคะ แล้วก็เห็ด จะแกงเห็ดเผาะนะคะเห็ดเผาะเห็ดปวกนะคะแล้วก็เห็ดนางฟ้าเนาะ จะได้กินไหมเนาะนี่แก๊สหมดนะคะ FC แก๊สหมดแล้วฟืนเตาฟืนก็เปียกนะคะนี่ พยายามก่อแล้วแต่ไม่ติดสักที สิได้กินอยู่บ่เนาะมือนี้เนาะ ก่อไฟตั้งแต่เช้าจนเที่ยง ยังไม่ติดนะคะเพราะว่าฟืนมันเปียกเนาะฝนตกทุกวันทุกวันนะคะ โอ้ยจนเที่ยงแล้ว แกงใส่สะอมน้ำไม่เดือดสักทีนะคะ มันไม่ได้ดั่งใจเลยเนาะ มันไม่ค่อยจะลุก สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ